สวัสดีจ้า มื้อนี้คุณแม่หนูไอจีสิพาไปย่างตลาดนัด ตลาดนัดหน้าโรงเรียนย่างมาจากหน้าโรงเรียนจักหน่อย ย่างมาจากหน้าโรงเรียนจักหน่อยเลยมาหม่องนี้ ขี่รถผ่านคู่มืออยู่ ก็สิมีตลาดนัดยามมื้อแลงวันเสาร์ โดยปกติก็มีดอกค่ะแต่ว่ามันก็เล็กๆหน่อยแต่วันเสาร์นี่มันสิอึก อึกเกริกแล้วก็มีของขายเยอะกว่า กว่า ทุกมื้อว่าซั่นเถาะ อืมฮอดล่ะ อืม อืม เนี่ย ถ้าเป็นมื้อวันเสาร์นี่มันก็สิมี ของขายหลายกว่าปกติ มื้อนี้คุณแม่หนูไอจีจะมาซื้ออัน สิพามาซื้อโอ้ ขนมปังไส้ทะลักสิบบาทโอ้ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูมาซื้อ เออเนี่ย ถ้าเป็นวันเสาร์นี่ ก็สิมีของขายหลาย โอ้คู่ละเจ็ดสิบเก้าบาท คู่ละเจ็ดสิบเก้าบาท สี่มื้อนี้สิมาซื้ออันนี้นะพี่น้อง แปรงขัดห้องน้ำ มีบ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้นี่เด้ พอแล้วพอแล้ว นี่พอแล้วพอแล้ว
นี่ออกนี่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 ค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
นี่นี่กระดาษอยู่นี่ ที่พวงกุญแจน่ะ พวงกุญแจเป็นกระดาษอ่ะ
พี่คะหนูอยากได้แปรงอันหนึ่ง
ได้ได้
อันจักบาทจ้ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบโอเค
อันละสาวบาท
เอาสาวบาทเอามาให้หนูจักอันหนึ่ง จักอันหนึ่ง เอาอีกอีกหนอ
สิบบาท
อามาหนูสิเอาเอาไว้มองเก้าให้มาค่ะมา
เออเอาไว้ให้แม่จ้ะโอ้ยขอบคุณหลายๆ
อันพี่มียามองบ่คะยามอง
ไม่ได้ยังไง
ใส่ใส่
อย่ามองนวด
ใส่อยากได้ยามองเบิ่งค่ะ
พอจ่ายนะมันพูด
น้ำมันโอสถ
ไปเซเว่นบุญเด้อ
แก้อัมพฤกษ์มีแก้เหน็บเสียวร่างกายมี มือเท้าตายแก้ถอนพิษ แก้คันตามผิวหนัง
อันนี้สี่สิบบาทก็ครอบผม
อ๋อ
ห้ามเนี้ยนั่นแหละนะมัดแล้วก็สวมเขาเลย
โอ้ย จ่ายเงินค่ะว่าสันนุก็เอาอันหนึ่ง
อันนี้สิบห้าบาท ใส่ถุงมาใส่ถุงให้
เออใส่ถุงให้หนูเนี่ย เอาไม้จิ้มฟันจักบาทค่ะนี่
สิบบาท
เอาให้หนูจักอันหนึ่งเนี่ยค่ะว่าสัน
สิบ
สามสิบบาท สามสิบบาท
ยี่สิบ
อันคาตันบัตอันเล็กนี่อันจักบาทค่ะนี่
บาทจ้ะ
เอาอีกอันหนึงเป็นสี่สิบบาทไป <laughs> ซื้อในเซเว่นตังโอเคขอบคุณค่ะ ซื้อในเซเว่นตั้งยี่สิบบาทเนี่ยซื้อนี่สิบบาท ก็ซื้อนี่แล้วเนาะสร้างว่า กินละพี่น้อง โดยนี่ของมันก็สิ แม่ค้าก็สิมาหลายกว่าปกติแล้วนะ โดยปกติ แม่ค้าก็สิบ่ค่อยมี มีอยู่สองสามร้านค่ะเป็นจันทร์ถึงศุกร์กันนะคะ อยากกินขนมหวานเดี๋ยวสิพาไปซื้อขนมหวานกิน โอ้เงาะ อืม หมักผลไม้หมักแอปเปิ้ล ผักเหรอ บ่เอาผักหรอกมื้อนตำอยู่บ่บักหุ่ง มื้อนบ่ตำบักหุ่งหรอก เอามื้อนี้ร้านขนมหวานคุณยายบ่มา ก็สิได้กินขนมหวาน เว้ย ว่าสิมาซื้อขนมหวานร้านคุณยายไปกิน คุณยายด้านบ่มาซะอีก โอ้ ได้ของที่อยากได้ละ เอาของปังใส่ทะลักไปให้พีไอจีก่อนนะ สิบบาทพี่น้อง โอ้เอาจากอันเอาใบเตยนี่ล่ะช็อกโกแลตบ่มี ใบเตยสักอัน
เอาอย่างละสี่นะครับ ครับผม
สิบบาท
อ๋อผมนึกว่าทุกอย่าง เอานิ่มๆนะครับ ครับผม
หนูเอาใบเตยสองอัน
ครับผม สามกล่อง
ของถูกก็ยังมีอยู่นะจ๊ะพี่น้อง ของแพงก็มีคือกัน ของแพงนะมีอะไรก็ของถูก โอ้ยร้านขนมหวานบ่มาอีหลีตัวนี้
ยังยังไม่ยังไม่นิ่มเนี่ยยังไม่ร้อนเนี่ย เนี่ยยังไม่ร้อนใช่ไหม ร้อนครับ อ๋อร้อนใช่ไหมโอเค ร้อนเลยครับ ต้องต้องดูเลยว่าเนี่ยมันร้อน พอร้อนร้อน อันนี้ร้อนนะพี่ อ๋ออ่าอ่า
ยังไงเนี่ย โอ้ไปละจ้ะพี่น้องซื้อนี่ขนมปังก่อน ไปละจ้ะว่าสิมาซื้อ ขนมหวานร้านคุณยายร้านนั้นก็เจ้าประจำเพิ่นบ่มา ไปละจ้ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า